ทักทายสบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้ ปั้นมันแล้วทุกคน ติดตามมากันเด้อว่าสิได้หลายปั้นมัน
อย่าน้อย
ไปทำกูสอนกันเลย หวานหวาน แม่วินละ
เราแล้ว
เอาแม่ เออหมอแต่บ้า
ทุกคนหลังจากที่สแก้วหดมันมาย้ายสะพยางแล้วสแก้วกระปะแล้วนะเป็นการหากินเสร็จสิ้นเลยตอนนี้ก็เวลาสิบสองโมงแล้วเนาะสแก้วจะมือหากินข้าวเทง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแก้วเพื่อให้คลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อขอขอบใจ